สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ต่อมาอาจารย์เปเล่ค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดต้อยบ้านนาค่ะ วิ่งบนให้เด่นสองเด่นแปด สามตัวหนึ่งสองห้าสี่ห้าแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดเก้าสอง สองตัวหนึ่งสองสองห้าสี่ห้าห้าแปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดเก้าเก้าสองค่ะ ต่อมาแอดต้อยบ้านนาค่ะ วิ่งล่างให้เด่นห้าเด่นเจ็ด สองตัวเก้าเจ็ดสี่หกหกเจ็ดห้าสองเจ็ดสองห้าเก้าศูนย์ห้าห้าห้าค่ะ ต่อมาแอดการค่ะล่างชุดเต็มมีห้าหกสามแปดเจ็ดสี่สามเก้าเจ็ดห้าศูนย์สามเจ็ดหกแปดหก สามหนึ่งศูนย์หกเจ็ดเก้าสองหกหนึ่งเจ็ดสามห้าสามหกสองเจ็ดค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะสามตัวมีศูนย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองสองตัวศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสองค่ะ ต่อมาสลากพารวยค่ะมีสามหนึ่งเจ็ดเก้าห้าสองแปดเก้าสี่ห้าแปดห้าสี่สองห้าเจ็ดสองแปดเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมาสลากห้าภาคค่ะมีสี่ห้าสามหนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งห้าเก้าห้าแปดสองเก้าสองแปดสี่สองห้าสองค่ะ ต่อมาแอดขวัญค่ะสองตัวมีสองแปดสองเก้าสองหกหกแปดหกเก้าแปดเก้าค่ะ ต่อมาเจ๊นุ๊กค่ะสามตัวมีเก้าหนึ่งห้าสองตัวหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดสองค่ะ ต่อมาแอดใบหอมค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าศูนย์สามและศูนย์สามค่ะ งวดนี้สามตัวบนมีหกสี่ศูนย์หกศูนย์ห้าแปดศูนย์หกเจ็ดสี่หกสองตัวบนศูนย์ห้าศูนย์หกสี่ห้าสี่หกสี่ศูนย์สี่แปดศูนย์แปดสี่หนึ่งค่ะ ต่อมาเลยลั่นสนั่นเมืองค่ะสองตัวล่างมีสามสองสามสามสามห้าห้าสองห้าสามห้าห้าแปดสองแปดสามแปดห้าค่ะ ต่อมาบอลคนหนุ่มเหนือค่ะวิ่งให้เด่นหนึ่งเด่นสองสองตัวหนึ่งหกสองหกเก้าสองเจ็ดสองแปดสองหกสามแปดสามสองห้าสามตัวเก้าหนึ่งหกเก้าสองหกเก้าเก้าสองศูนย์หนึ่งหกศูนย์สองหกศูนย์เก้าสองค่ะ ต่อมาสองอาจารย์จับคู่ล่างค่ะมีแปดศูนย์แปดห้าเก้าศูนย์เก้าห้าสองศูนย์สองห้าค่ะ ต่อมารับเฉพาะสายทหารค่ะวิ่งบนให้เด่นศูนย์สามตัวเก้าศูนย์หนึ่งเก้าสองศูนย์เก้าห้าศูนย์สองตัวศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เก้าวิ่งล่างให้เด่นห้าสองตัวห้าศูนย์ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าแปดค่ะ ต่อมาเอดาวเหนือค่ะวิ่งบนให้เด่นหกสามตัวเจ็ดหกห้าแปดหกห้าสามหกห้าสองตัวหกห้าหกเจ็ดหกสามวิ่งล่างให้เด่นห้าสองตัวสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าค่ะ ต่อมาเคเคค่ะสามตัวมีเก้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้า สองตัวห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสี่สี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ